สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาตำน้ำพริกกันต่อเลยนะคะ น้ำพริกที่เราจะตำนะคะ เป็นน้ำพริกน้ำปูนะคะ น้ำปูนะคะนี่คะเพื่อนๆ แม่ย่าให้มาจากเชียงรายค่ะ น้ำปูนะคะ และเดี๋ยวเรามาทอดชะอมใส่ไข่กับ ผัดน้ำมัน ผักหวานนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาทอดชะอมกันเลยค่ะ ลุกขึ้นมาลูก โอ้ไฟไม่แรงเลยนะบางที พัดลมปลิวหยุดก่อน โอเคค่ะ ชะอมทอดไข่ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเป็นผัดน้ำมันเอ่อผักหวานนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะตำน้ำพริก ผักหวานเมื่อเช้าเราแกงไม่หมดนะคะ รอแป๊บนึงค่ะ แป๊บหนึ่งผักก็จะเสร็จนะคะ ผักก็จะเสร็จนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาตำน้ำพริกต่อกันเลยนะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ
เริ่ม
มาค่ะ เรามาเริ่มตำเอ่อ น้ำพริกน้ำปูกันเลยนะคะ เราจะใส่น้ำปูไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ น้ำปูเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวขอยายตามแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกัน มาค่ะ ตำน้ำพริกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันค่ะ เอาเอารสตามเพื่อนๆชอบเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำปูนะคะ เขาจะดำนะคะ แต่ของยายนี่จะชอบเปรี้ยวหวานนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำล้างครกไปหน่อยนึง สูตรเด็ดของเราก็อยู่ที่นี่แหละค่ะ ใช้น้ำต้มสุกนะคะ ใช้น้ำต้มสุก มาทันไหมลูก เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะคะ ได้เลยรสชาติเปรี้ยวหวาน นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้โชว์ให้ดูแป๊บเราใช้น้ำปูแบบนี้นะคะ น้ำปูค่ะ สำหรับ น้ำพริกน้ำปูของเรากับชะอมทอดผักหวานผัดน้ำมันสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ ว่ายายวินทำพาทำไปเรื่อยจะทำคลิปอะไร อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ